คลิปนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวหนึ่งในโซนที่สวยที่สุดในฝรั่งเศส นั่นก็คือแคว้น Alsace ซึ่งแคว้นแห่งนี้นะครับประกอบไปด้วยหมู่บ้านและก็เมืองต่างๆมากมาย มีหมู่บ้านที่ได้รับการโหวตว่าสวยที่สุดในฝรั่งเศสติดกันหลายปี และก็มีหมู่บ้านที่เป็นต้นแบบของแอนิเมชันชื่อดังอย่าง Beauty and the Beast เป็นหมู่บ้านของเบลนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเมืองโคลมา ซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็นเวนิสแห่งฝรั่งเศส และที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่นี่มีสตราสบูร์กครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ได้รับสมญานามอีกเช่นกันว่าเป็น Capital of Christmas ไปดูกันครับว่าโซนนี้สวยอย่างที่เขาเล่ากันมาหรือเปล่า
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Eguisheim นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในแคว้น Alsace นะคะ ทางตะวันออกของฝรั่งเศส และเป็นเมืองที่ได้รับฉายาว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งนะคะของฝรั่งเศสนะ ก็เราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ บอกว่าเมืองนี้น่ารักมากๆ ไปชมกันเลยจ้า ค่ะ เนื่องจากหลาย ๆ เมืองในแคว้น Alsace นะคะ ก็จะเป็นเมืองที่ปลูกองุ่นและผลิตไวน์ที่มีคุณภาพนะคะ ในฝรั่งเศสนะ ดังนั้นเนี่ยเมืองที่เราจะไปหลาย ๆ เมืองในวันนี้นะคะ จะมีร้านไวน์เยอะมากนะคะ และก็ได้รับอิทธิพลจากเยอรมันนะคะ ในการสร้างบ้านแบบ Timber Frame House นะคะ ก็คือจะเป็นโครงเป็นไม้ที่สานๆกันเป็นโครงนะคะ ก็จะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของบ้านแถบนี้นะ ซึ่งก็ดูสวยงามนะ ดูแบบเป็นเลขาคณิตนะ บางหลังก็ทำแบบลวดลายได้สวยงาม เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูเป็นระยะๆค่ะค่ะ หมู่บ้านของที่นี่นะคะ จะเป็นลักษณะวงกลมซ้อนกัน2วงนะคะ ก็คือเป็นวงนอกกับวงในนะ เดี๋ยวเราเดินก็จะวนมาเป็นวงกลมเช่นกันนะคะ มีคนบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบวงนอกมากกว่านะ มันสวยกว่านะ แต่เดี๋ยวเราก็ลองเดินเดินดูนะคะค่ะ และที่เรายืนอยู่นี้นะคะ ก็เป็นจุดไฮไลท์นะคะของเมืองนี้นะ ซึ่งเป็นบ้านหลังนี้นะคะ ที่อยู่ตรงทางแยกของวงกลมชั้นในและชั้นนอกนะคะ ก็จะปรากฏอยู่ในโปสการ์ดนะคะ ที่เป็นแบบว่าร้านขายของที่ระลึกนะของที่นี่นะคะ ก็ตรงนี้นะใครมาก็ต้องมาถ่ายจุดนี้ก่อนนะ ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่า The Must นะคะ ถ้าไม่มาตรงนี้ก็จะไม่ถึงเมืองนี้นะจ๊ะ อ่ะ ไปค่ะค่ะ เนื่องจากวันอีสเตอร์นะ ช่วงปลายๆมีนาใช่ไหม แต่ว่าหลายๆบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ ยังจัดเป็นธีมอีสเตอร์ยังไม่ได้เก็บนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่ามีความน่ารักมุ้งมิ้งก็คือจริงๆแล้วอ่ะแถวๆเนี้ยเขาจะตกแต่งบ้านแบบสวยในแบบช่วงเทศกาลนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสนี่คือสวยเกือบทุกหลังเลยนะคะ อันนี้เราก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ เนื่องจากที่เนี่ยได้รับการโหวตว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดนะคะ เมืองหนึ่งของฝรั่งเศสนะคะ ก็อันนี้ได้รับการโหวตตั้งแต่ปี 2546 นะ จนถึง 2556 ก็ยังได้รับอยู่นะคะ ก็เป็นเมืองที่แน่นอนใครมาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ค่ะ เมืองที่จะได้รับการโหวตว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดของฝรั่งเศสนะ จะต้องมี criteria นะคะ 1 ก็คือประชากรในเมืองนั้นไม่เกิน 2,000 คนนะคะ และ 2 ก็คือมีความเป็นชนบท 3 ก็คือมีโบราณสถานนะคะ อย่างน้อย 2 แห่งในเมืองนั้นค่ะ ค่ะแล้วเราก็เดินมาถึงตรงกลางของวงกลมนะคะ ซึ่งเป็นจัตุรัสกลางเมืองนะคะ ก็จะมีร้านอาหารอยู่รายรอบนะ แล้วก็มีโบสถ์อยู่ด้านหลังนะคะ มีน้ำพุ นี้นะคะ มีการตกแต่งนะคะที่น่ารักนะ ยังเป็นสไตล์อีสเตอร์อยู่นะคะ ค่ะและด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นโบสถ์นะคะกับ เขาเรียกเหมือนปราสาทเก่านะคะ ดังนั้นเมืองนี้ก็มีอย่างน้อยนะคะ2โบราณสถานนะคะที่อยู่ในกลางเมืองด้วยเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรน่าสนใจค่ะ ค่ะเราจะลาไปด้วยภาพสวยๆจากโบสถ์นะคะ แล้วก็ปราสาทที่อยู่กลางเมืองนะคะ เดี๋ยวเมืองต่อไปเราจะไปริเวียนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่สวยไม่แพ้กันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะคะ ตอนนี้เราวับมาอยู่ที่เมืองริเวียนะคะ ซึ่งเป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่อยู่ในกลุ่มของหมู่บ้านที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะพอมา parking เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เดินผ่าน Hotel de Ville หรือว่าเป็นศาลาว่าการนะคะของเมืองนี้เข้ามาก็จะมีน้ำพุเล็กๆอยู่ แต่อันนี้ยังไม่ค่อยสวยมากนักนะ เราคิดว่าต้องเดินไปตรงใจกลางอีกทีหนึ่งนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะคะ ในการสร้าง นิทานแอนิเมชันนะคะ เรื่อง Beauty and the Beast ก็คือหมู่บ้านของเบลนั่นเองนะคะ อยู่คนเดียวอยู่มานานในหมู่บ้านที่เงียบงัน แต่ละวันช่างดูเหมือนเมื่อวาน ที่แห่งนี้จะได้พบพวกชาวบ้าน ออกมาทักทายกัน ร้องถูกหรือเปล่าไม่รู้นะประมาณนี้ เราเข้าไปดูข้างในค่ะ เมืองนี้นะคะแทบจะไม่ได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ดังนั้นเนี่ยสภาพบ้านเรือนนะคะ ก็จะแบบค่อนข้างเป็นแบบเก่าแบบสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรา <laughs> ไปดูกันนะคะ เพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็คือเขาบอกจะเป็นบ้านแล้วก็จะมีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้านะ เป็นแบบเพื่อการระลึกถึง ช่วงสงครามโลกนะ ก็ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะ ถ้าใครรู้ก็เขียนบอกด้วยนะคะ ค่ะด้านหลังก็คือ Doder Gate Tower นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนหอนาฬิกาแล้วก็เป็นซุ้มประตูเข้ามาในเมืองด้วยนะคะ อันเนี้ยสร้างตั้งแต่ปี 1291 นะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยเป็น museum นะคะ ก็จะมีเข้าไปชมได้นะ ก็จะต้องซื้อ ticket เข้าไปนะคะ ด้านหน้าก็จะมีน้ำพุนะ ข้างในก็จะแบบเป็นเมืองน่ารัก ถ้าใครมาช่วงที่มันเป็นหน้าร้อนนะ มันก็จะเป็นดอกไม้สวยงามนะคะ ก็จะเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามาช่วงใกล้คริสต์มาสที่นี่ก็เป็นอีกเมืองนึงที่น่ารักมาก เพราะว่าตกแต่งแบบสไตล์คริสต์มาสทุกหลังเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจากเมืองริกเวียแล้วนะคะ เอาจริงๆอ่ะเราคิดว่านะ เมืองที่แล้วนะ ก็คล้ายๆกับ หมู่บ้านของเบลมากกว่าอีกนะ <laughs> แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือเป็นหนึ่งในกลุ่มหมู่บ้านที่สวยที่สุดของฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปโคมากันต่อนะคะ ไปติดตามชมเลยค่ะ ค่ะเราแวะมาที่โคมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมืองนี้นี่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของแคว้น Alsace นะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีความเป็นเมืองมากนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Le Petit Venice หรือว่า Little Venice นะคะ ก็เราไปเวนิสมาแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เรามาดู อันนี้ก็จะแบบมีคลองย่อยๆนะ แล้วก็ มีเรือนะคะที่รับจ้างแบบว่าพาแบบว่ายวนในคลองนะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองแห่งคูคลองนะคะ ที่เขาเรียกว่าโรแมนติกนะ แบบหลายคนจะมาฮันนีมูนกันที่นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะที่เห็นเป็นแดงๆเนี้ยก็คือเป็นตลาดผลไม้นะ ซึ่ง เขาจะอยู่ทุกวันจันทร์และวันนี้ก็คือวันจันทร์นะคะ ก็เลยเข้าไปไม่ได้นะ แต่ว่าตรงเนี้ยข้างๆตรงเนี้ยก็คือจะเป็นแบบคลองนะคะที่มี คนเขาพาพายเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้างๆรอบๆเนี่ยก็จะเป็น แบบเหมือนสะพานราวสะพานก็จะแบบมีห้อยแบบกุญแจคู่รักนะเยอะมากเลยค่ะ ก็เมืองนี้นะคะก็ยังเป็นเมืองที่อยู่ในแคว้น Alsace เนอะซึ่งก็จะมีศิลปะที่แบบว่าการก่อสร้างที่บอกว่าเหมือนกัน ก็คือยังเป็น timber frame house นะคะ ก็คือจะเป็นแบบไม้ที่มา ทำมาสานต่อกันเงี้ยค่ะ เป็นโครงของบ้านนะคะ แล้วเขาก็จะแบบทำปูนทำอะไรเงี้ยอยู่ระหว่างไม้นะคะ ก็จะเป็นศิลปะการก่อสร้างอย่างหนึ่งที่พบได้ในแถบนี้ ซึ่งก็สวยงามนะ เพราะว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์เนอะแล้วก็ดูแบบบางบ้านก็จะมีการ paint แบบเหมือนภาพ fresco หรือทำเป็นซุ้มประตูหน้าต่างนะ โดยใช้การวาดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินตรงแถวๆตรงรอบๆคลองตรงนี้นะ แล้วก็ มันเป็นเขตเมืองเก่าด้วยนะคะไปกันค่ะ ค่ะถ้าเราไปเดินตามร้าน souvenir นะ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือไอ้นกตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแคว้น Alsace นะ ก็จะมีขายทุกร้านเลยนะคะ บางอันก็จะแบบเป็นรูปปั้นเป็นแบบจริงจังเอาไว้ซื้อไปโชว์ในหน้าร้านในบ้านอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็น souvenir นะ ค่ะและเมืองนี้นะคะยังมี เมซอนฟิชเชอร์นะซึ่งเป็น ต้นแบบในการ วาดแอนิเมชันนะคะเรื่องของ Ghibli Studio นะซึ่งก็ เป็นที่ที่หนึ่งที่คนก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะคะเพราะว่ามันมีจั่วยื่นออกมาน่ารัก ค่ะเรามาอยู่ที่หน้า Musée บาโทดีนะซึ่งเป็น museum ของคุณบาโทดีนะคะซึ่งเขามีความสำคัญตรงที่ว่าเขาเป็นชาวฝรั่งเศสและเป็นคนโคมานะเขาเป็นแบบเหมือนสถาปนิกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ออกแบบคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยค่ะที่ออกแบบงานสำคัญของเขาก็คือที่รู้จักกันทั่วโลกก็คือเทพีเสรีภาพนะคะมาเดินในเมืองนี้เราจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมที่เป็นรูปเทพีเสรีภาพแล้วก็เขียนว่าโคมานะเพราะว่าเขาให้เกียรติคุณบาโทดีนะเพราะว่าเขาทำให้แบบเหมือนเป็นคนที่ทำให้เมืองมีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะก็ museum เขาก็อยู่ตรงนี้นะมีค่าเข้านะคะแต่เผอิญว่าเรามาวันจันทร์เนี่ย museum เขาปิดจ้านะแล้วก็หลายๆที่นะ ปิดวันจันทร์เหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะอาจจะเป็นแบบของ แต่ละที่อะค่ะที่ปิดเปิดปิดไม่เหมือนกันนะคะก็ถ้าใครมานะวันอื่นนะก็มาเข้าชมแบบว่าบ้านของเขาแล้วก็ผลงานของเขาได้ค่ะ ค่ะด้านหลังก็คือ โบสถ์เซนต์มาร์ตินนะซึ่งเป็นโบสถ์หลักของที่นี่นะคะก็จะเห็นว่ามีความอลังการอยู่มากเลยขนาดแบบ building ภายนอกนะคะอันนี้เราก็วนตรงเมืองเก่าจนครบแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจากโคมาแล้วนะคะ ค่ะคืนนี้เราพักอยู่ที่ Residence in Strasbourg นะคะก็เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นครัวเลยนะคะคืออยากบอกว่าที่นี่เนี่ยเหมือนให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านอยู่คอนโดมากนะคะและของที่เขาให้เนี่ยก็แบบจัดเต็มมากนะเปิดลิ้นชักมามีแบบว่าช้อนมีดมีที่คีบนู่นนั่นนี่แบบอย่างเยอะนะคะมีเตาไฟฟ้านะคะอันนี้เนาะและอันนี้เป็นที่ทิ้งขยะมีซิงค์มีแบบฮูดมีไมโครเวฟนะคะแล้วก็ อันนี้ก็แบบเยอะมากเลยดูสีแก้วถ้วยนะคะมีแบบเครื่องอบขนมปังมีแบบถุงมือจับกันความร้อนนะมีเขียงมีแบบที่รองจานนะคือพริกไทยเกลือมีหมดเลยกระติกใส่น้ำแข็งนะอันนี้คือตู้เย็นนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ โอเคนะก็มีแบบไอซ์แลนด์นะก็ เป็นกาแฟเนสเปรสโซ่นะให้มา4แคปซูลนะคะ มีชานะ มีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำแร่ให้นะคะ
นู่นตรงมันมีพวกไอ้กระทงกระทะอยู่อันบนนั่นนะครับ
ใช่ คืออันข้างบนเดี๋ยวถ่ายดูทีหลังนะ ก็เป็นแบบ กระทะหม้อนะ มีหลายไซส์มากนะคะ และอันนี้ก็แบบเป็นเหมือนโซฟานะคะ เล็กๆที่อยู่ตรงข้ามกับเตียงมีแบบ มีโต๊ะนะคะ ข้างๆเล็กๆนะคะ ตรงปลายเตียงนะคะก็จะเป็นทีวีนะดิจิตอลนะขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีโต๊ะทำงาน นะคะ มีโคมไฟมีแบบเก๊ที่ใส่ของนะคะอ่ะมาดูกันที่เตียงนะ อันนี้แบบ เป็นเตียง king size นะคะ แล้วก็หมอนแบบหนานุ่มเลยนะ ตรงซอกนี้นะคะ ก็ยังมีแบบที่วางของนะคะ มีเก๊ะเนาะ แล้วก็มี
ตู้เซฟ
ตู้เซฟอยู่ที่ชั้นตรงนี้แล้ววางของตรงนี้ได้อีกนะ มีกระจก นะคะ ก็ มีปลั๊กให้เยอะนะคะ อันนี้เป็นตู้สำหรับแบบแขวนเสื้อแล้วก็มีที่รีดผ้าที่รองรีดนะ บอกว่าโหอยู่ที่เดียวนี้ครบเลยนะคะ มาอยู่บ้านนะ มาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็อันนี้ก็เป็น toilet นะคะ อันนี้ก็เป็นอ่างเดี่ยวเนาะ แล้วก็มีแบบ hair dryer มีผ้าขนหนูให้นะคะ แล้วก็เป็นกระจก อันนี้ส่วนของห้องน้ำในนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ shower นะ แต่ว่าเขามี rain shower ให้ด้วยนะ ก็แบบดูอลังการมาก ส่วนamenity ที่ให้นะคะ เป็นแบบ Essential Elemental นะ ยี่ห้อนี้แล้วก็มี shower gel conditioner แล้วก็เป็นแบบแชมพูนะ ก็อยากบอกว่าโรงแรมใน ทางยุโรปเนี่ย บางโรงแรมเนี่ย ไม่มีครีมนวดแยกให้นะ บางอันมีแบบผสมกันเป็นแบบ mix นะ เป็น แชมพูร่วมกับครีมนวดอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีแยกเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมที่เกรดค่อนข้างดีนะคะ สำหรับที่พักคืนนี้เป็นอย่างนี้นะ ก็คงนอนหลับฝันดีสบายมากนะคะ และเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะ ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาอยู่ที่สตาร์บุกนะคะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่เป็นเมืองใหญ่ที่สุด ก็คือเป็นเมืองหลวงของแคว้น Alsace นะคะ ที่นี่ก็จะค่อนข้างพลุกพล่านนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจนะที่เราควรมานะคะ ก็ตอนนี้เราจะพาไปเดินที่เขตเมืองเก่านะคะ ก็คือเลอพิทิตฟานนะ แล้วก็พาไปชมสะพานที่มีหลังคาอันแรกของฝรั่งเศสค่ะ ค่ะแล้วเราก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆบาราดวาลแบนนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสะพานที่เก่าแก่นะที่สร้างเพื่อข้ามแม่น้ำอิวนะคะ ที่มีหลังคานะคะ เป็นอันแรกของฝรั่งเศสนะ ก็ ใกล้ๆกันเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีที่เที่ยวอีกก็คือศาลาว่าการเมืองเก่านะคะ ซึ่งสวยมากนะ แต่ว่าเขาจะเปิดให้เข้าชมเป็นต้องมีการจองแล้วก็เหมือนมีวันเวลาที่แบบกำหนดด้วยนะคะ ค่ะด้านหลังนะคะก็คือศาลาว่าการเมืองเก่า ซึ่งตอนนี้มันเป็นของ private แล้วนะไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ยังเข้าได้อยู่หรือเปล่านะคะ ก็มีดอกไม้แบบสีม่วงสวยมากคล้ายๆวิสทีเรียนะเขาปลูกแบบได้สวยมากเนาะก็อยู่ตรงเกาะกลางแม่น้ำอิวพอดีเลย ค่ะเนื่องจากตรงนี้นะเป็นเมืองแห่งแบบสะพานอีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็จะมีสะพานแล้วก็มีสะพานที่ยกได้นะ เมื่อมีเรือสูงๆผ่านนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะ ก็มีเรือแบบท่องเที่ยวกำลังผ่านเนาะเขาก็จะยกสะพานนะ เอาลวดมา เขาเรียกว่าอะไรโซ่มากั้นไม่ให้ข้ามนะคะ นี่แล้วเดี๋ยว เขาจะเบี่ยงสะพานเปิดแล้วนะ แล้ว ก็เป็นการแบบหมุนนะคะ และแล้วเรือก็ข้ามไปได้อย่างเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วสะพานก็จะหมุนกลับที่เดิมค่ะ
เคยเห็นแต่สะพานยกนะ อันนี้เพิ่งเคยเจอสะพานหมุน
ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะวิวัฒนาการของการ วิศวกรรมเนาะของที่นี่นะตั้งแต่โบราณก็ถือว่าโอเคเลยอะ ค่ะบ้านในเขตเมืองเก่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบ timber frame house นะคะ ก็คือ เหมือนกับหลาย ๆ เมืองที่อยู่ในแคว้น Alsace เนอะก็คือเป็นแบบว่าโครงเป็นไม้ที่เอามาพาดกันนะคะ แล้วก็ ใส่ปูนใส่อิฐอะไรที่อยู่ระหว่างช่องระหว่างไม้นะคะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากนะ ก็ เหมือนได้รับวัฒนธรรมการก่อสร้างแบบเยอรมันมานะคะ ท่องเที่ยวมานะคะ แล้วก็มันเป็นความต่างระดับของน้ำนะ เขาก็มีวิธีการทำที่จะเพิ่มน้ำนะ คือเขาปิดประตูนะคะ ให้น้ำเนี่ยมันอยู่ในแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็เปิดน้ำเพิ่มนะคะ เพื่อให้ระดับน้ำสูงขึ้น
นี่แล้วเรือเขาก็
นะเป็นระดับเดียวกับข้างบนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดประตูเข้าไปข้างบนนะ โหสุดยอด
เนี่ยครับเขาเพิ่มน้ำ
นี่คือแบบ มีมาตั้งแต่โบราณ
นี่นะครับเราก็จะเห็นว่ามันค่อยๆสูงขึ้นมา ระดับน้ำก็เข้ามาเกือบจะเท่ากันแล้ว นะครับแล้วก็เรือตะกี้ที่เราเห็นต่ำๆตอนนี้ก็สูงขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ นอกจากสะพานที่หมุนแล้ว มีการเพิ่มระดับน้ำให้เรือผ่านด้วยครับ ตอนนี้นะครับประตูก็เปิดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาจะเปิดให้เรือ สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ นี่เขาก็จะปลด เชือกที่เขาล็อกเอาไว้นะครับ แล้วเรือก็จะแล่นผ่าน นี่ประตูที่เปิดออกมา
ค่ะวิธีการเดินทางของเรานะเราใช้ รถไฟนะคะซึ่งเป็นรถรางแทรมนะก็จะมีตู้ที่ให้ซื้อตั๋วอยู่นะคะพอได้ตั๋วมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมา
รถรางแทรมเนาะ
validate ที่ตรงข้างๆนี้ก่อนนะแดงๆก็คือต้องสแกนบาร์โค้ดก่อนนะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วพอขึ้นรถไปเนี่ยก็ ถ้าบางทีก็มีคนมาตรวจได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะด้านหลังก็คือโบสถ์เซนต์โทมัสนะคะซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะนอกจากโบสถ์นัสแดมนะคะก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านนอกนะคะ ค่ะตรงนี้เป็นจัตุรัสกูเทนเบิร์กนะคะซึ่ง ก็เป็นจัตุรัสเล็กๆตอนนี้เขาก็มีแบบว่าม้าหมุนอยู่ข้างๆนะก็น่ารักดีนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปโบสถ์นัสแดมกันจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีเพรสเคเบิลนะซึ่งเป็นจัตุรัสที่สำหรับจัดคริสต์มาสนะคะเพราะว่าสตาร์บุกเนี่ยเป็น Capital of Christmas นะก็คือเป็นที่ที่จัดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วก็ได้ขึ้นชื่อที่สุดด้วยสวยงามนะคะก็ถ้าใครมาช่วงคริสต์มาสก็แนะนำนะให้ไปเดินทางนั้นนะแล้วก็ ที่นี่ก็ยังได้รับเป็นมรดกโลกนะ ตั้งแต่ปี 1988 นะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เดินแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะและนี่ก็คือภายในโบสถ์นอตรดามนะ ซึ่งเป็นโบสถ์สไตล์โกธิกนะ ที่นี่เนี่ยเข้าฟรีนะคะ และก็เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองสตาร์บูร์กนะ สูงเป็นอันดับ 4 นะคะของ โบสถ์นะคะในฝรั่งเศสนะคะ ค่ะสตาร์บุกก็ยังเป็นเมืองที่สวยอีกที่หนึ่งนะที่ทุกคนน่าจะควรมาเที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปจากเมืองนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆดูนะคะ แล้วถูกใจมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับทริปนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย